7 เรื่องในชีวิตเราที่แม้ว่าเราจะไม่ชอบไม่อยากให้มันเกิด แต่มันก็จะเกิดขึ้นในชีวิตเราอยู่ดีละครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจยอมรับมันให้ได้ ถ้าเราอยากจะอยู่อย่างมีความสุข เรื่องแรกเลยในชีวิตของเราเนี่ยเพื่อนจะเข้ามาแล้วก็จากไปเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอนุบาล เพื่อนมัธยม เพื่อนวัยทำงาน ลองดูสิครับว่าตอนนี้เราเหลือเพื่อนอยู่ข้างๆเราสักกี่คนกันเชียว แต่ละคนก็ต้องแยกย้ายกันไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดเลยครับ เพราะเราเองก็ต้องมีทางเดินเป็นของตัวเอง แล้วเราก็จะได้เปิดใจรับมิตรภาพใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น 2. สิ่งต่างๆมันจะไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นหรอกมันไม่มีอะไรแน่นอน มันไม่มีอะไรที่จะได้ดังใจเราทุกเรื่อง แต่เราจะต้องรู้วิธีในการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ดีที่สุด เรื่องที่3ครับ หลายคนเนี่ยเขารักเรา แต่คนที่ไม่รักเรามีมากกว่านะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันเกิดขึ้นและเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงมันได้ ความคิดของคนหลายๆคนก็เหมือนกัน มีหลายคนที่รักเรา และก็มีอีกหลายคนที่เขาก็ไม่ได้รักเรา มันก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะครับ เราหาเหตุผลไม่ได้หรอก เพราะอะไรอะเหรอเขามีไม่เหมือนเรา เขาอิจฉาเรา แล้วถ้าพวกเขาเอาแต่พูดเรื่องของเรา มันก็เป็นเรื่องของเขา 4. ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเอง เวลามีปัญหาคนอื่นๆรอบข้างก็จะช่วยตัวเราแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ชีวิตใครมันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ดีที่สุด เรียนรู้ที่จะยืนด้วยขาของตัวเองเวลามีปัญหาหรืออุปสรรค แล้วเชื่อเถอะว่าเราจะก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ไปได้ 5 ครับ ความล้มเหลวเกิดขึ้นในชีวิตเราได้เสมอ ขนาดคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเขายังผ่านความล้มเหลวมันนับครั้งไม่ถ้วนเลย เพราะฉะนั้นยอมรับแล้วก็เรียนรู้ เพราะมันจะสอนให้เรารู้จักกับการใช้ชีวิตเพื่อก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้ 6. จำไว้อาจไม่มีวันพรุ่งนี้ เราไม่เคยรู้เลยว่านับจากนี้ไปมันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง ทำทุกวันให้ดีที่สุดให้คุ้มค่ากับที่เราได้เกิดมา เพราะพรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้ว่าอะไรจะมาถึงก่อนกัน และ 7 ครับ ใครๆก็มีมากกว่าเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องตำแหน่งงาน เรื่องเพื่อน หรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัว แต่รู้ไว้นะว่าการที่เขามีมากกว่าเราเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมีความสุขมากกว่าเราได้ เราควรกลับมาใส่ใจที่ตัวเรา รู้ว่าตัวเราทำอะไรและก็มีความสุขกับเรื่องไหน อย่าไปเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นเลยครับ เพราะยังไงเราก็เป็นคนอื่นไม่ได้ แม้ว่า7เรื่องนี้เราจะหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ แต่เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับมันอย่างมีคุณค่าเพื่อชีวิตเรามีความสุขได้นะครับ